สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นเช้าวันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะจากโค้ชภาษานะคะวันนี้โค้ชภาษาก็ มาสวัสดีแต่เช้าวันหยุดพักผ่อนกันค่ะเพื่อนๆเนาะโค้ชภาษาก็จะมาแบ่งปันในหัวข้อว่า คำ คำบาลีที่ว่านะคะคำพระที่ว่านะคะ อัตหิอัตโนนาโถเนี่ยยังใช้ได้ดีทุกยุคทุกสมัยค่ะเพื่อนๆนะไม่เคยแบบว่าไม่เคยเก่าเลยเนาะยังไงยังไงก็ยังใช้ได้ดีนะคะ ให้เรานะคะยืนด้วยลำแข้งของตัวเราเองด้วยขาของเราเองเนี่ยแหละภาคภูมิใจที่สุดเลยนะคะ เราสามารถที่จะพึ่งพาตัวเราเองได้นะคะ ใช้สองมือหนึ่งสมองสองมือสองเท้านี่แหละนะคะ สร้างพละกำลังสร้างกำลังใจให้กับตัวเอง แล้วก็ไปต่อในด้านดีๆของชีวิตกันค่ะเพื่อนๆเนาะที่ผ่านมาแล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาอาจจะล้มลุกคลุกคลานเนาะแต่ก็ก็ผ่านไปได้ดีนะคะเพื่อนๆนะก็ขอให้เพื่อนๆมีกำลังใจที่จะไปต่อในด้านดีของชีวิตนะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะคะ ดีเสมอค่ะเพื่อนๆเนาะเป็น ประสบการณ์ดีๆ อีกเรื่องหนึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราจะทำแบบว่า เก็บไว้นะคะเป็นแบบว่าเป็นเป็นประสบการณ์ชีวิตดีๆนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พลังความดีสร้างโลกนะคะ คนที่คิดดีทำดีพูดดีอารมณ์ดีชีวิตดีๆ ได้ไปต่อในด้านดีๆของชีวิตกันทุกๆคนค่ะเพื่อนๆ love you ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะบ๊ายบาย